ครับสวัสดีครับครับสำหรับ Project บ้านที่หัวหินครับเจอกันเช่นเคยครับเรื่องเล่าจาก Project บ้านที่หัวหิน วันนี้ผม ก็จะมาคุย ให้ฟังว่า Project บ้านที่หัวหินเนี่ยครับความเป็นมาเป็นไปมันเป็นยังไง คือตอนนี้ บ้านที่หัวหินเราพร้อมแล้วพร้อมที่จะ เปิดให้จองเปิดขายอย่างเป็นทางการครับเพราะว่า ในส่วนของงานในรายละเอียดทั้งหมดเนี่ย เรา พร้อมแล้วเพราะว่าเมื่อวันที่31ที่ผ่านมาก็คือวันศุกร์ที่แล้ว ผม ได้ไป รับโฉนดที่แบ่งแยกเรียบร้อยที่เป็นโฉนดแต่ละแปลงครับเรียบร้อยครับแล้วก็ การทำบ้านที่เป็นบ้านต้นแบบเราก็จะเริ่มทำงานกัน ซึ่งไม่ช้าครับในเดือนมิถุนาภายในเดือนมิถุนาเนี่ยครับเราก็จะเริ่มตีผังแล้วก็เริ่มขึ้นโครงการแล้วก็เริ่มพัฒนาแล้วก็ช่วงนี้เราก็จะเริ่มลงต้นไม้ไปควบคู่กัน ซึ่งเราจะเริ่มทำงานในบ้านต้นแบบว่าต้นไม้ลักษณะของต้นไม้เป็นยังไง การวาง landscape เป็นยังไง contour เป็นยังไงเพราะว่าเรายึดหลักนี้ครับว่าในการก่อสร้างบ้านเนี่ยเรายึดหลักสภาพแวดล้อม ของพื้นที่เป็นหลักยึดหลักของสภาพที่ของที่ดินเป็นหลักครับซึ่งในที่ดินของเราเนี่ยเราค่อนข้างที่จะโชคดี ในแง่ที่ว่า ด้านหลังของโครงการด้านทิศตะวันตกเนี่ยของโครงการเราเนี่ย เราติดกับบึงขนาดใหญ่ครับซึ่งเราก็เชื่อมั่นว่าบึงเนี้ยไอตัว บึงของ บึงน้ำเนี่ยขนาดใหญ่เนี่ย วันข้างหน้ามันก็คงไม่มีการเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นด้วยความที่มันลึกแล้วก็ด้วยความที่ถ้าเกิดว่ามีการถมที่หรือว่าอะไรพวกนี้ครับมันต้องใช้ทุนมหาศาลมากซึ่งตรงเนี้ย เราค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าตรงด้านหลังของโครงการเราเนี่ยมันจะอยู่กับเราตลอดไปเพราะว่า มันมีความ สวยงาม ในเรื่องของพื้นที่ แล้วก็ในการทำ contour ของเราเนี่ยเราก็ทำเป็น step ในส่วนที่เป็นตัวบ้านเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ที่เราทำเป็น step เพื่อลดหลั่นลงไปหาไอ้ตัวที่เป็นสระหรือว่าตัว สระน้ำที่เราขุดไว้เพื่อที่จะทำการเกษตรซึ่งตรงนี้ครับเราจะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น แล้วก็เมื่อเราทำตัวของอาคารขึ้นมาเนี่ย ภาพมันก็จะชัดขึ้นเหมือนกัน สิ่งหนึ่งที่เราโชคดีก็คือว่าตัวของที่ดินทั้งหมดเนี่ยทั้ง6แปลงเนี่ยที่เรามาทำ Project บ้านที่หัวหินเนี่ย มันติดกับถนนสาธารณะซึ่งมันขึ้นอยู่กับองค์การบริหารตำบล ทับใต้ แล้วก็เราก็ไม่ต้องมีส่วนกลางครับไม่ต้องมีส่วนกลางแต่ว่าในเรื่องของ security เนี่ย หายห่วงได้เพราะว่าในการออกแบบในการทำแบบของบ้านแต่ละหลังของเราเนี่ย เรา มีการใส่ security ในเรื่องของ การดูจากแอปทางมือถือ การดูกล้องวงจรปิดจากทางมือถือ การทำงานระบบไฟฟ้า ระบบ การ แสงสว่างในบ้านพวกนี้ครับเราก็ใช้ แอปเป็นตัวหลักใน การที่จะดูบ้านเราเวลาเราไม่อยู่หรือว่าเวลาเราไปต่างจังหวัดเราไปทำธุระที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตรงนี้ ในด้านของ Security เนี่ยเรามีความมั่นใจมากว่าเราใช้ระบบพวกนี้เข้ามาช่วยเพื่อที่จะให้บ้านแบบเป็นบ้านพักอาศัยเป็นบ้านพักตากอากาศ เป็นบ้านเหมาะสำหรับผู้สูงอายุบ้านที่ อยู่หลังวัยเกษียณแบบมีความสุขครับ แล้วก็มีกิจกรรมที่อยู่ในพื้นที่1ไร่ที่เราสร้างบ้านไว้เนี่ย เราให้ในเรื่องของ การเกษตรเราให้ในเรื่องของสวนค่อนข้างที่จะเยอะครับเพราะว่าพื้นที่ทั้งหมดของตัวของ ที่เป็น ที่ดินเนี่ย3ส่วนเป็นพื้นที่ของเกษตร1ส่วนของ1ไร่เนี่ยก็เป็นพื้นที่ของบ้านพักอาศัยแล้วก็สระว่ายน้ำซึ่งตรงนี้ เรามีความมั่นใจมากว่าสิ่งที่เรา ออกแบบไว้สิ่งที่เราทำโครงการทำบ้านพักอาศัยเนี่ย เรามั่นใจว่าคุ้มค่ากับการลงทุนของ ท่านเจ้าของที่จะมาเป็นเจ้าของแต่ละแปลงแต่ละหลังแต่ละยูนิตที่เราทำไว้ครับ ก็อันนี้ก็ฝากไว้แล้วก็หัวหินช่วงนี้ก็ดีมากครับอากาศค่อนข้างที่จะดีมากหลังจากที่มีฝนตก แล้วก็ต้นไม้เขียวขจีชุ่มฉ่ำครับแล้วก็มี ทำงาน หรือว่าการดูแลของส่วนภาคราชการค่อนข้างที่จะดีในช่วงนี้ครับสำหรับใครที่สนใจนะครับทักเข้ามาครับทักเข้ามาแล้วก็มาคุยกันว่าชอบไหมชอบบ้าน ใน Project บ้านที่หัวหินแบบไหนอะไรยังไง แล้วก็ต้องการ คำถามต้องการ คำตอบคำถามที่ถามมาต้องการคำตอบอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมีแอดมินในการที่จะตอบให้ว่า บ้านเป็นบ้านลักษณะไหนเป็นบ้าน ทั้งหมด3ห้องนอน4ห้องน้ำ มีห้องครัวห้องอาหารห้องรับแขก มีที่จอดรถ 3-4 คัน มีห้องสำหรับ แม่บ้านสำหรับเมดมีห้องซักรีดซึ่งตรงนี้เราใส่ครบหมดครับแล้วก็ห้องนอนทุกห้องเราทำเป็น walk-in closet ทุกห้องแล้วทุกห้องเนี่ยจะมีความเป็น private มีความเป็นส่วนตัว อาคารเนี่ยแยกกันชัดเจนว่าเป็นอาคารส่วนที่เป็นจอดรถอาคารส่วนต้อนรับก็คือห้องรับแขกห้อง ซักรีด ห้องครัวห้องอาหารอันนี้ครับเราแยก แล้วก็ตัวของอาคารพักผ่อน ที่มี3ห้องนอนเนี่ยเราก็แยกออกไปให้แล้วก็มีทางเดินมีคอริดอร์ที่เดินเชื่อมกันระหว่างช่วงที่เดินเชื่อมเนี่ยก็จะมีสวน แล้วกั้นกลางเพราะว่าด้วยความที่เรามีพื้นที่ถึง1ไร่เราถึงออกแบบ ได้แบบ มีพื้นที่ใช้สอยที่ครบ แล้วก็ตัวของสระว่ายน้ำก็มีทั้งส่วนของสระว่ายน้ำที่เป็นส่วนของเด็กส่วนของผู้ใหญ่อย่างเงี้ยครับแล้วก็ข้างๆสระว่ายน้ำเรายังใส่เป็นตัวของ พื้นที่รับแขกเพื่อที่จะนั่ง ชิลๆหรือว่า มีพื้นที่สำหรับรับแขกบริเวณรอบๆของสระว่ายน้ำอันนี้ครับก็คือถ้าเกิดว่าใครสนใจทักเข้ามาได้ครับ คือตอนนี้ราคาเราเคาะเรียบร้อยแล้วก็เราเริ่มต้นที่24 ล้าน แล้วก็บ้าน ก็เป็นบ้าน พักอาศัยจริงๆแล้วก็เราก็ใส่ตัวของโรงเรือนสำหรับ ทำตัวของปลูกผักปลอดสาร แล้วก็เราก็ยังมีอีกตัวหนึ่งที่เรามาลองรับก็คือแปลงผักประมาณ8แปลงถึง10แปลงเนี่ยเพื่อที่จะให้เรามีกิจกรรมสำหรับในการที่จะทำสวนครับอันนี้เราก็จะมีแบ่งพื้นที่ให้ชัดเจนครับแล้วก็แต่ละแปลงเราก็จะขุดสระไว้ให้1ลูกเพื่อที่จะทำการเกษตรแล้วก็เอาน้ำมาใช้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดึงน้ำจากไอ้ตรงบึงด้านหลังของโครงการมาเนี่ยมันก็จะ มันเป็น บึงที่เป็นด้านนอกของที่ดินเราซึ่งไม่ใช่ของเราเนี่ยแต่ว่าเราอาศัยเพื่อที่จะทำเป็นวิวครับ เราก็เลยต้องมีไอ้ตัวที่เป็นสระเล็กๆของเราเองเพื่อที่จะไว้เก็บน้ำเพื่อทำการเกษตรซึ่งตัวของสระเนี่ยพื้นที่ก็ ไม่ใหญ่มากครับอยู่ประมาณสัก100 ตารางเมตร ประมาณนั้น 100-200 ตารางเมตรเพื่อที่จะ ทำการ เก็บกักน้ำเพื่อที่จะเอาน้ำมาใช้ แต่ละ ช่วงในการทำเกษตรครับก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจหรือว่ายังไงก็ทักเข้ามาได้ครับในเพจ Project บ้านที่หัวหินครับ ครับเดี๋ยว EP หน้าผมมีอะไรนั่งคุยให้ฟังหรือผมอาจจะพาไปชมสถานที่ที่เราเริ่มลงต้นไม้ที่เราจะเริ่มทำการ ปรับแผนผม จะพาไปชมอีกรอบหนึ่งว่าเนื้องานถึงไหนอะไรยังไงครับ สำหรับวันนี้ลาแค่นี้ครับสวัสดีครับ